บ่นคุณหมอว่าเออทำไมต้องไปใส่รายชื่อให้เป็นหมอตำแยด้วยลูกแกไม่สบายนั่นคือจุดเริ่มต้นที่แกหันกลับมาสนใจเรื่องยาสมุนไพรจะบ้าแล้วหาเป็นปีแค่สิบวันก็ได้แล้วยายบอก <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพัดอยู่ที่บ้านป้ามุติเชิญนะคะแล้วก็น้อง
บุญชูครับ
จะมาดูเรื่องสมุนไพรนะคะซึ่งคุณป้าเนี่ยพัดได้ทำงานกับคุณป้ามายาวนานนะคะคุณป้าเป็นหมอสมุนไพรค่ะท่านก็อายุประมาณหกสิบกว่าแล้วนะคะยังแข็งแรงมากๆค่ะน้องบุญชูเนี่ยนะคะก็เป็นเยาวชนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยน้องก็ได้ไปฝึกวิชาไปเรียนวิชาจากที่ไหนนะ
อภัยภูเบศร
ประมาณกี่วันนะกี่เดือน
ประมาณเดือนนี้
เดือนหนึ่งนี่เราได้ความรู้เยอะขึ้นไหม
เยอะอยู่ก็สอนวิธีการเก็บ ข้อมูล เก็บประวัติ หมอยาแล้วก็วิธีเก็บข้อมูลเช่นสมุนไพรต้นเนี่ยเขาใช้ส่วนไหนเป็นยาแล้วก็
อืม
ใช้รักษาโรคอะไรไปเนี่ยเหมือนกับว่าให้มันเก็บข้อมูลจาก หมอยาแล้วก็สืบทอดต่อ เพื่อที่เราจะได้เอาไปใช้เป็นประโยชน์เพราะว่าถ้าวันหนึ่งถ้าหมอถ้าหมอไม่อยู่แล้วเนี่ยวิชาเนี่ยมันก็ไม่มีแล้ว
เพราะถ้าเกิดว่าหมดรุ่นนี้แล้วเนี่ยก็คือไม่มีคนรุ่นใหม่ก็คือเราก็จะไม่รู้เรื่องยาสมุนไพรเนาะที่เราไปเรียนอ่ะตอนนี้เยาวชนที่สนใจเรื่องสมุนไพรมีกี่คน
ใช่ ที่ไปเรียนนี่มีสามคนนะคนที่อยู่บ้านอยู่นายแล้วก็นั่นแหละปอกกระทะคนนี้
พอกระทะคนหนึ่งอ๋ออ๋อล่าสุดนี่พี่ก็เห็นน้องให้น้องผู้หญิงมาเก็บข้อมูลด้วยใช่ไหมหมายถึงว่าเออกำลังเรียนรู้เหมือนกันแล้วก็ผู้ชายที่ไปมาก็กลับมาสอนผู้หญิงอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ เป็นผู้ชาย ใช่ครับก็มาสอนอีกทีนึง
โอ้ดีดีดีวันนี้พี่อยากดูว่าหน้าถุงนี่คืออะไรอ่ะถุงอะไรอาเกนตาดิ
Titik lihe.
ตีเกลีย
กระติกเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวคุณยายบอกว่าเป็นยาสมุนไพรที่ห่อไว้กับผ้านะคะยาฝนนะคะเนี่ยนึกกือรับยามาพี่
Ya pun.
นี่เดี๋ยวให้ เราให้คุณยาย
Mẹ ok. Mẹ ok punya punya sih nyala baik kita kena kehan.
แกะให้เราดูนะคะ นี่ มียาอะไรแบบเลยเนี่ยมียาแบบบด แบบบดก็มี
Buan mau pak oi
แล้วก็ไม่ได้ ชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาบริจาคให้ยายนะ
talu.
<laughs> ตอนนี้นี่แก้วยาเหลือแค่ครึ่งเดียวนะคะ <laughs> แตกทีละหน่อยทีละหน่อย อันนี้ดอกต้นตาลเนาะ
Ừ.
ดอก เป็นดอกต้นตาลนะคะที่เป็นยาลดไข้
Ừ.
เราได้ให้หมอเกณฑ์ดูเลย
Ya lu kaji lah.
อ๋อยาลดไข้เหมือนกันเพราะว่าเปลือกมังคุดเนี่ยอันนี้คือฤทธิ์ฤทธิ์เย็นเนาะเนี่ยเป็นยาเหมือนกันเนี่ยใช้เปลือกมาฝนนะคะ
Eh. Eh.
เป็นยาลดไข้ด้วย
Ai nak ke le khu je la.
ก็เลยคือเย
ตลกเลย
Du dok
แต่แกแต่นะเด้อ
Telogo.
ตลก
ตลอก่อนเนี่ยอ๋อจานแดงจานขาวใช้เปลือกมาฝนนะคะก็เป็นยาลดไข้เหมือนกัน
Eh, ake au le li kla na mo.
อ๋ อ เขาบอกว่าจานแดงจานขาวเนี่ยจะอยู่ตามถ้ำนะคะเฮ้
Ake taloko na.
ยากเนาะ เนาะหายากเนาะในถ้ำหมายถึงว่าหน้าผาสิคะเรียกว่า
Leko.
อืม
หน้าผาเนาะภาษา
Hmm, telogo.
ตลก
กะเหรี่ยงเราเรียกตะโลก
ตลก
ตะลอ
อืมตลก
ตะลอกอ
Ai le khai telowa.
เออนี่ไงจานนี่นี่จานขาวจานแดง
Ai. Hmm.
คิดว่าเนาะไม่อ่านแต่จานขาวจานแดงแล้วก็เนี่ยอันนี้สีแดงนี่สีขาวเนี่ย
Hmm. Ame. Hmm.
อันนี้หินเอาไว้ฝนยา
หิน หินฝน
เพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะฝนแบบเนี้ยตึ๊ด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 กับกับจานนี่แหละ อันนี้เกลือ
ถ้าละคอนนี่มาพูดเล่น
เกลือนี่ต้องมีตลอดนะ เพราะฝนยาต้องผสมเกลือนิดนึงมันจะทำให้กินง่าย
อืม
กะคือเขาชาเอามาชามา
อ๋อ อันนี้เขาเรียกอะไร
กำพลูอะไร
โอ้ยกูก็ไม่พอ
ก้านพลูอ๋อ
อืม
ก็ไม่พอก้านพลู
เออ
เออ
เออว่าไม่กระว่านี่ล่ะ
ว่าจะแบบปอนี่มาบาสู้
อ๋อกระวาน
เออกระว่าเออว่าไม่กระว่าเวกาคนไม่อีก
กระวานอืม
อืม
อันนี้ภาษาไทยเราก็เรียกไม่ถูกนะคะ กระซินนิโซเนี่ยแก้เดือดท้องเสีย ยาแก้ท้องเสียนะคะ
ปะฮึเพชร
อืม
อ๋ออันนี้ อันนี้ชนิดเดียวกันนะเนี่ย
อืม
ชนิดขมเนาะ
อืม
อืมไปเจเนาะ
นี่นะคะ เครือหมาน้อยนะคะ
ล่ะ
ก็อันนี้รากถ้ายิ่งลึกขึ้นไปนะคะ รากก็จะเนี่ย ก็จะยิ่งใหญ่นะคะ อันนี้คือเนี่ย ถ้าเป็นแบบว่ายังไม่ค่อยลึกเนาะก็จะเล็กหน่อย
อืม
ยายาสามชนิดเนี่ย สรรพคุณคือแก้ท้องเสีย
ไอ้ตะเลย
คุณยายบอกว่าเราผสมกับ เอ่อกระเทียมนิดนึง เ
อืมเทียม
อืม
ป็นยาแก้ท้องเสีย
อืม
เนี่ย
อันนั้นนอน
เวลาเขาฝนเขาจะฝนรวมกันแบบนี้นะคะ
อืม
จะฝนอย่างละหน่อยแล้วก็จะใส่เกลือนิดหน่อยก็จะเป็นยาแก้ท้องเสียนะคะ
อืม
นี่ยากระซินิโซนะคะ ที่เขาเรียกว่ากระซินิโซคล้ายๆ
งานดานเนี่ย
อืม คล้ายๆงาดำแต่ว่าไม่ใช่งาดำ ยาที่เห็นเล็กน้อยนี่ก็จะแก้ได้หลายโรคนะคะ ก็จะมียาแบบยาลดไข้ยาแก้พิษนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณยายนะคะ ลองจะให้คุณยายจับมือให้ก่อนว่าพัดเป็นอะไรไหมเหมือนเกี่ยวเหมือนถึงว่าแบบเลือดลมปกติไหมเพราะว่าหมอสมุนไพรเนี่ยนอกจากเขาจะเก่งเรื่อง การให้ยาแล้วเขาจะจับเส้นเลือดเราก่อนว่าเออเส้นเลือดเราปกติไหมแล้วก็เขาถึงจะรู้แล้วก็เขาถึงจะจัดยาให้เราได้นะคะ คุณยายบอกว่าถ้าไม่จับมือไม่จัดเลือดเราอ่ะเราไม่รู้ว่าเออจะรักษายังไง แต่ว่าพอจับแล้วเขาจะรู้ว่าเออเราควรรักษาด้วยวิธีไหนอะไรเงี้ยอ่ะ
หลักเหรอ
เอามาจับด้วยเขา อีฟิกโลไหมอ่ะเน้นพ่อเสรี
อืม
บุญชูจับเป็นหรือยัง
พ่อยันบ้าปะยันบ้าเด้อ
อ๋อบุญถามน้องบุญชูว่าจับเป็นหรือยังยังยังกะไม่ได้ว่าเออ
ไอ้นูเพื่อกาเนี่ยกาบ้านไหนจีจี ตะกาบะ
ตอนนี้แต่กะไปอะเบเริ่มมาหาเลย
ได้เนี่ยละอาเขาน่ะตะกาบะอาจารย์ละอาเขาเนี่ยยาเขาเลยคนบด
เออเออ เออตลอดเนี่ย
อาเกอาเกลีดาอาคุเนี่ยตะกพอบะอาเกอาตะกัวบะที่อา
อืม
อืมอืม
อืม
อาเกอาคลีจีจีใหญ่
อืม
แต่แม่โอ้คาเนี่ยเอาไว้กาดเพื่อเว้น อาจารย์น้องได้เจ็บเนี่ยคือกาโอ้มีมาเออเอาไว้เนี่ยก็บักกูหน่อย
อืม เออเออเออ
อืม
ไอ้ยาตะกัวบะ
อืม
มามาโก้ไปมั้ย
ฮะ
มามาโก้ไปเนี่ย
เออบักเลยกูฮะคือเว้น
อ๋อค่ะยายลองจับมือพัดดูแล้วนะคะยายบอกว่าพัดอ่ะเออเขาเรียกว่าเลือดไม่ค่อยสูบฉีดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวยาคุณยายเขาจะจัดยาที่แบบว่ากระตุ้นให้เลือดลมเราดีขึ้น จะอะไรพี่
เนาะเนาะตักที่บ่อยเนาะดบลคบามาป้าวิลาลี
คุณยายบอกว่าบดไว้เสร็จแล้วก็คือไม่ต้องมานั่งฝนแล้วอันนี้คือ
เออ ตะก็จะ
อุ่นบ้าบ้าเกลียนะยัง
ตะก็จะฝนนี่จะไหนหาคุยมาพูดยัน
อ๋อ คุณยายบอกว่าตอนนี้นะคะขี้เกียจฝนยาแล้วก็เลยใช้
อืม
เลยยัน
วิธีแบบว่าหาสมุนไพรแล้วก็มาบดแบบนี้นะคะอ๋อ
เออ เนาะเว้ย
ยายาตัวเนี้ยมันเป็นยาเกี่ยวกับยาลดกรดด้วยแล้วก็ อาหารเป็นพิษด้วยน่าเกี่ยวกับพวกเลือดลมต่างๆอ่ะนี่คือเดี๋ยวยายคุณยายจะให้กินตัวนี้ก่อนแล้วก็ผสมกับตัวนี้ด้วย
อืมไม่ออกกับตาไข่
อืมกินตัวนี้เสร็จก่อนแล้วก็กินตัวนี้
อ่ะเริ่มกันเลย
นี่ยายจะเริ่มผสมยาให้แล้วนะคะนี่
จะคนรู้เราได้ป่ะ
อืมเอ
ไม่วิออละเด็ก
อ๋อยายล่ะ
อืมอ๋อยัง
เอออ๋อยันเนี่ยล่ะ
เอเอนึกว่าผสมเกลือให้เอ
อ๋อหม้อ
ปะ ป้า
เฮ
อ๋อ
กับป้าเกลือเลี่ย
ป้าเกินหรือป้าอีตาเลย
ป้าอ๋อเกลือมีละอือหือ
เออ ป้าเลี่ย
แต่อ๋อยอหม้อละที่คือ
เอ
โอเคตะกูน่ะอ๋อล่ะ
อ๋อล่ะ
เออเออ
เราจะกินแล้วนะนี่นี่เราจะกินยาแล้วนะ อืม
เลยราคาเนี่ยอาเกะ
อืม
ดีว่าจะเชื่อละเลยที่ประทากละ
ตัวเอาไว้แล้วไง
เอาไว้
เออ
นึกมาเพบ่บ้ามืออาอาบ้าแต่บ้า
อี
อืม
อีเอาไว้แล้ววัน
ตาใครเอาบ้า
อืม
จะบอกว่าบางคนรู้สึกว่ายาสมุนไพรกินยายากใช่ไหมแต่ว่า เนี่ยพอเรา <laughs> พอเราชิมสมุนไพรของคุณยายนี่โอ้โหสุดยอดสุดยอดตรงไหนรู้ไหมคือ คือถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาฝนยาเขาจะต้องมีเกลือนิดอะไรหน่อยเขาจะผสมแต่นี่คุณยายบดนี่คือคุณยายผสมเกลือเรียบร้อยทำให้กินง่ายขึ้น อืม
อืมแต่เบียเนาะจะแต่เบียเนาะ
เป็นยาเลือดลม กินง่ายแล้วก็หอมสมุนไพรมากเลยอ่ะจะมีสมุนไพรตัวที่คุณยายจะแนะนำนะคะแต่แกสมุนไพรเดือได้
เนี่ย เอาไว้แต่ที่แค่โควิดนี่มั้ง
อ๋อนี่ยาแก้โควิดมีด้วยนะ
บ้าโควิดเนี่ย ตาเลยบ้า
เป็นยาลิดร้อนเพราะว่าโควิดนี่ต้องกินพวกคล้ายๆเป็นหวัดเนาะ
บ้า อืม
ต้องกินพวกเนี่ยเป็นยาลิดร้อนในแก้โควิดนี่
เออ
เนี่ยยาตัวเนี้ยพิเศษตรงไหนรู้ไหมคะคือเขาใช้กาฝากสามสิบสามชนิดอ่ะเพื่อที่มาบดรวมกันแล้วก็ให้เป็นยาแก้โควิดเพื่อเป็นยาลิดร้อนเนาะ
อืม น่าบอกครับ
อันนี้คือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะที่เขาคิดว่าเออแก้โควิดได้แล้วก็ช่วยบรรเทาได้อะไรเงี้ยนะคะ
ไม่ได้กินยา
<laughs> คุณเนี่ยถามถามคุณยายว่าใช้เวลากี่ปีในการหาจะบ้าเหรอหาเป็นปีแค่สิบวันก็ได้แล้วยายบอก
อ๋อเหรอ
หาเป็นปีแล้วก็ไม่ได้กินยาก็ไม่ได้รักษาคนเงี้ยนี่นี่นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านเขาเก่งไหมล่ะสามสิบสามชนิดเนี่ย
แสดงว่าหาไม่ยากใช่ไหมครับ
หรือเขาโอ้อายยังไง
โอ้อาเวทาฟีตคนน่ะเอาเวทอดมิวเลยนี่คนทอมิวยาเนี่ยมา
อ๋อ ยายบอกว่าหาไม่ไม่ยากเพราะว่าที่นี่คือต้นไม้มีเยอะใช่ไหมก็คือแต่ละต้นไม้อะก็จะมีแบบหลากหลายไงหลากหลายชนิดก็จะมาเนี่ยก็ไปเก็บขึ้นมาแล้วก็มาผสมกันค่ะยาที่คุณยายให้พัดกินเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นยาที่แบบแก้ได้หลายหลายชนิดเออหลายแบบนะคะก็คือแก้เรื่องเลือดลมแล้วก็อาหารเป็นพิษต่างๆนะคะก็เนี่ยยานะคะสิบกว่าชนิดเลยนะคะเนี่ยที่มาผสมรวมกันแบบนี้นะคะนี่ยาที่คุณยายทำก็มีแบบได้ขายบ้างแต่ว่าหลักๆเลยอ่ะคือคุณยายทำเพื่อช่วยเหลือชุมชนนะคะก็คือใครไม่สบายใครอาหารเป็นพิษก็มาหาคุณยายแล้วก็คุณยายก็จะรักษา
จะเชื่อละเลย ที่ประทาตบู
เอายาให้ค่ะ
บลาดีเชื่อเลยวิตา ตาคุยเคลพอกันไทย เลตาลุคอยจะบาวีจะเชื่อเลยเจเลบา
อ๋อ
อืม
ซีย
แล้วก็คุณยายบอกว่า
คุยบลาโอเกลา
ยาสมุนไพรที่คุณยายบดไว้ค่ะ
เฮลา
คุณยายก็จะแบ่งเนี่ยเพื่อนบ้านแต่ละบ้านด้วยไม่ใช่แค่บ้านตัวเองนะคะ
อืม
ก็คือจะแบ่งแบบให้คุณหมอแหวกกระจายแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปเนี่ย
อืม อืม
โอ้โหนี่นับถือเลย
ละอา
พื้นฐานของชาวบ้านก็คืออย่างเป็นแค่พวกแก้อาหารเป็นพิษ แล้วก็เป็นหวัด แล้วก็เลือดลมมีแก๊สในกระเพาะเยอะๆอะไรเงี้ยคุณยายก็จะจับมือแล้วก็จะรักษาตามอาการนะคะ แต่ส่วนใหญ่คือคนที่เขามาหาคุณยายก็เหมือนเป็นอะไรเล็กน้อยเงี้ยถึงจะมาหาเป็นหวัดเนาะเป็นหวัดนี่ก็คือมันมียารักษาอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็ตามอาการแล้วก็เกี่ยวกับเลือดลมเนาะเลือดลมที่แบบว่าเออคนแบบเลือดลมไม่ปกติอะไรเงี้ยคุณยายก็จะรักษาให้ตามอาการ แล้วก็จะมีสมุนไพรพื้นบ้านที่ช่วยช่วยรักษาช่วยอันนี้ได้ เออพี่เออเนสาร่อนมากซี่ฮะว่านมานมาเล่นเกานมาลนตะกะเลือตโคเนี่ยเลือสาระ
อืม ซานตาโอเนกตีนมา
เลตโคเนี่ยจะเตนาลาเลยจะสารโอในปากซีปาก
ทีเนี่ย
อืม
ไกลนะจะมาตะเกว่า
อืม อืม อืม
จะมาโลกดาเล
เวลา
หมอคือก็เลยเชกซีออกซีเลย เลยว่าผัดตาตื้อเลยเนี่ยอย่าง
อืม อันนี้มาแล้วปฏิวัติค่ะเนี่ย
เออเลยปฏิวัติอยู่นี่นะ
แล้วปฏิวัติอยู่อ๋อ
ตื้อเลยเราดูแต่ละเฮเนี่ยจะเตียนพ่อเปีย
อืมอืม
เตเปียยาชียามา
อืมอืม
กูว่าจะเตีย
อ๋อ
เราดูนี่มออยู่พอจิมีป้าเนี่ยบุกซีบาระ
อ๋ออาจารย์นั่น <laughs> เนี่ยเมียพินมาหมอปฏิวัติเลยเนี่ยมึงเนาะค่ะ
ว่าเลอะแล้ววัดโพชาได้เนี่ย อืม
เริ่มมึงเนาะค่ะเนี่ยอ๋อนี่เราสัมภาษณ์คุณยายนะคะโอ้โหความความหลังของคุณยายนี่
อืม ถ้าไม่ใหญ่
ไม่ธรรมดาค่ะ
แต่ซีรีว่าได้ละเว้ย
เออก็คือคุณยายเนี่ยเรียน
อีเจ้าเลยจะตัดโอ้นี่ปะ
เรียน เขาเรียกว่า เริ่มแรกเลยอ่ะคุณยายบอกว่าไม่มีใจรักไม่ชอบเรื่องยาสมุนไพรเลยเพราะว่าแต่ว่าแกก็ได้เรียนเรื่องของตอนที่ยุคคอมมิวนิสต์ตั้งแต่อายุสิบสามอ่ะได้เรียนได้เรียนวิชาเกี่ยวกับการฉีดยา
ก็แม่ก็สิเฉได้ บัชเลหมอนี่จะตัดโอ้
อืม
การแจกยาเป็นยาเขาเรียกว่ายาเคมีเหรอเออยาเคมีแล้วก็หลังจากที่แกมอบตัวยุคปฏิยุคคอมมิวนิสต์อ่ะแกก็เลยเออแต่งงานมีลูกมีครอบครัวแล้วก็มีลูกได้สองคน
นี่ปะ อืม
แล้วลูกแกไม่สบายนั่นคือจุดเริ่มต้นที่แกหันกลับมาสนใจเรื่องยาสมุนไพรเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะหมอสมุนไพรที่เขาแบบอยู่ในหมู่บ้านอ่ะคือคุณยายก็จะต้องมารบกวนเช้าเย็นกลางวันเย็นเพื่อที่จะมาฝนยาอะไรให้ลูกอะไรเงี้ยแกก็เลยลุกขึ้นมาเองเลยคือเรียนรู้กับคุณหมอที่ที่เขาเก่งเรื่องสมุนไพรอ่ะเพื่อที่แบบเออจะรักษาลูกตัวเองเออมีแรงบันดาลใจจากการรักษาลูกตัวเองก็เลยลุกขึ้นมาทำเรื่องสมุนไพรจนถึงทุกวันเนี้ยอืม
อืม ที่ชั่วโมงไรก็มาแพ้จะพูดในด้วยเลยอะไรจะมาเกก็จ้าไว้เจ็บบุ
แล้วคุณยายก็บอกว่านึกคิดว่าจะทำสมุนไพรอ่ะแค่ช่วงที่แบบว่ารอให้ลูกโตแค่นั้นก็พอแล้วแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ก็คือทำจนแบบว่าเออคนหนึ่งก็ต้องมาอาศัยแกเนี่ยจนถึงอายุหกสิบกว่าแล้วจนถึงแกก็ยังต้องทำ
นี่ก็นี่ก็ดากาเลตระบอลอตอปักเวนมีดึกยาค่ะปะมันเลลคเล
อ๋อ นอกจากทำยาสมุนไพรแล้วนะคะก็คือตอนนี้ก็เป็นหมอตำแยอีกคนในหมู่บ้านคลอดที่ไหนก็ต้องชวนคุณยายไปด้วย
แต่ไม่ได้เซลี่เลยจ้ามานะเลย
บ่นเมื่อกี้บ่นนิดนึงบอกว่าบ่นคุณหมอว่าเออทำไมต้องไปใส่รายชื่อให้เป็นหมอตำแยด้วยคุณยายก็ไม่รู้ตาบอดไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างไปใช้คุณยายเป็นหมอตำแยแต่ก็คือเขาก็รู้ว่าเออแกทำเป็นไงก็เลยใส่ชื่อให้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะอสม
อืม
เนาะอสมแล้วก็เป็นหมอตำแยเงี้ยก็คุณยายนะคะนอกจากทำยาฝนแล้วนะคะก็ยังเป็นหมอตำแยนะคะเป็นอสมด้วยนะคะเป็นหลายตำแหน่งเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็พามารู้จักหมอสมุนไพรเนาะแล้วก็หลักๆก็คือเราก็อยากจะมาเยี่ยมคุณยายด้วยเพราะว่าเราไม่ได้มาหาคุณยายเมื่อติเชอนานมากแล้วแล้วก็เราก็รู้จักกันมานานด้วยนะคะแกก็ยังเป็นผู้อาวุโสที่ยังสืบทอดจิตวิญญาณที่จะรักษาคนนะคะแล้วก็แล้วก็ได้มารู้จักกับน้องบุญชูที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่เราเจอตั้งแต่ตัวเล็กๆจนตอนนี้เป็นหนุ่มแล้วนะคะจะได้เมียแล้วไม่นานนี้ <laughs> คิดว่าก็จะได้มีครอบครัวแล้วแล้วก็เราดีใจที่เราเห็นน้องคนรุ่นใหม่ๆได้มาสืบทอด ความองค์ความรู้เกี่ยวกับยาสมุนไพรเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะที่เราเห็นคนรุ่นใหม่แบบหันกลับมาสนใจเรื่องสมุนไพรเพราะว่าถ้าเกิดว่าหมดรุ่นนี้แล้วเนี่ยคืออนาคตต่อไปถ้าเกิดไม่มีอย่างรุ่นบุญชูมาช่วยสานต่อเนี่ยก็คือจะไม่มีหมอสมุนไพรนะคะแล้วก็ก็จะหายไปในที่สุดนะคะก็วันนี้นะคะเราก็พามาให้รู้จักกับหมอสมุนไพรที่บ้านมอทานะคะตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>